สวัสดีครับ เสียงเนี่ยนะครับอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลย ตั้งแต่นาฬิกาปลุกตอนเช้า ไปจนถึงเพลงโปรดที่เราฟัง แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เสียงที่เราได้ยินเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเดินทางมาถึงหูของเราได้ยังไง วันนี้เราจะมาไขความลับนั้นกันครับ เอาละครับที่เห็นอยู่นี้ก็เหมือนกับเป็นแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้เลย เราจะเริ่มจากคำถามง่าย ๆ ที่ว่าเสียงคืออะไร ไปจนถึงการเดินทางของมัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยปรากฏการณ์เสียงสุดทึ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราทุกวัน ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ เราต้องเริ่มจากคำถามที่เบสิกที่สุดเลย แต่ก็สำคัญที่สุดเหมือนกัน ว่าจริงๆ แล้วเสียงคืออะไรกันแน่ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกัน เราจะตามติดคลื่นเสียงไปเลยตั้งแต่มันคืออะไร เดินทางยังไง แล้วเราได้ยินมันได้ยังไง แล้วก็ไปดูปรากฏการณ์เจ๋งๆของมันกันครับ โอเคครับ เรามาลุยกันที่ส่วนแรกเลย ไม่ว่าเสียงมันจะซับซ้อนแค่ไหนนะครับ รู้ไหมว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรที่ง่ายมากๆอย่างเดียวเลย ใช่เลยครับ เสียงมันก็คือคลื่นพลังงานที่เกิดจากการสั่นนี่แหละ แล้วหัวใจสำคัญของมันเลยนะ คือเสียงเนี่ยมันต้องการตัวกลางในการเดินทางเสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นอากาศ น้ำหรือของแข็ง นั่นแหละครับคือเหตุผลที่ในอวกาศซึ่งเป็นสุญญากาศ จะไม่มีเสียงเลยแม้แต่นิดเดียว พอเสียงเกิดขึ้นแล้วสเต็ปต่อไปก็คือการเดินทางของมันใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าคลื่นพลังงานเนี่ยมันไปมีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบๆตัวเรายังไงบ้าง เวลาเสียงมันเดินทางไปเนี่ยนะครับ มันจะมีพฤติกรรมหลักๆ อยู่ 4 อย่างด้วยกัน แล้วจะบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันสร้างปรากฏการณ์ที่เราคุ้นเคยกันดีในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลย มาเริ่มดูที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือการสะท้อนง่ายมากๆเลยครับ คอนเซปต์มันตรงไปตรงมามาก ลองนึกภาพตามนะ เหมือนเราปาลูกบอลอัดกำแพง บอลมันก็เด้งกลับมาใช่ไหมครับ คลื่นเสียงก็ทำแบบเดียวกันเป๊ะเลย เวลาเจอกับอะไรที่มันผ่านไปไม่ได้ ต่อมาก็คือการหักเหครับ อันนี้จะเกิดขึ้นตอนที่เสียงมันเดินทางข้ามตัวกลาง อย่างเช่นจากอากาศลงไปในน้ำพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ คลื่นเสียงมันต้องปรับความเร็ว แล้วมันก็จะเกิดการโค้งหรือว่าหักเหทิศทางไป นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะ ที่ทำให้เสียงใต้น้ำมันฟังดูแปลกๆ ไม่เหมือนบนบก สไลด์นี้สรุปได้เคลียร์มากๆเลยครับ จุดสำคัญที่ต้องจำเลยนะ คือการสะท้อนคือการเด้งกลับ ในขณะที่การหักเหคือการโค้งงอตอนที่มันเปลี่ยนตัวกลาง นี่แหละครับ คือข้อแตกต่างที่สำคัญที่สุดของสองอย่างนี้ และนี่คือพฤติกรรมที่แบบว้าวมากเลยนะ การเลี้ยวเบน มันคือเหตุผลว่าทำไมเรายังได้ยินเสียงคนคุยกันได้ แม้ว่าเราจะอยู่คนละฝั่งของมุมตึก ก็เพราะว่าคลื่นเสียงเนี่ยมันสามารถเลี้ยวอ้อมสิ่งกีดขวางไปหาเราได้นั่นเองครับ โอเค ตอนนี้คลื่นเสียงเดินทางมาถึงที่หมายสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือหูของเรานั่นเอง แต่ว่าไอกระบวนการได้ยินแล้วก็ตีความเสียงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน เรามาดูกันในส่วนนี้ครับ ไอ้ที่เราได้ยินว่าเสียงมันดังหรือเบาเนี่ยนะ จริง ๆ แล้วมันคือการตีความของสมองเราล้วนๆเลย แต่ถ้าในทางฟิสิกส์เนี่ยนะ เราจะเรียกพลังงานของคลื่นเสียงว่าความเข้มเสียง ซึ่งหน่วยวัดของมันก็คือเดซิเบล คือยิ่งพลังงานเยอะ สมองเราก็จะแปลความหมายว่าเสียงนั้นดังมากขึ้นง่าย ๆ แบบนั้นเลยครับ โอ้โห กราฟนี้เห็นภาพชัดเลย ดูสิครับ เสียงกระซิบเบาๆนี่แค่ 30 เดซิเบลเอง พอเป็นเสียงคุยกันปกติ ก็ขยับมาที่ประมาณ 60 แต่พอดูคอนเสิร์ตร็อกสิครับ พุ่งไปถึง 120 เดซิเบลเลยนะ ซึ่งระดับนี้เนี่ยบอกเลยว่าเริ่มเป็นอันตรายต่อหูของเราแล้วนะครับ อีกคุณสมบัติหนึ่งของเสียงนะครับก็คือความถี่ หรือพูดง่ายๆ คือความเร็วในการสั่นของคลื่นนั่นแหละ ซึ่งสมองของเราอีกแล้วครับ จะตีความค่านี้ออกมาเป็นระดับเสียงหรือ pitch ที่เราได้ยินกัน คือถ้าคลื่นมันสั่นเร็วๆ ความถี่สูง สมองก็จะบอกว่าโอเค นี่เสียงสูงเสียงแหลม แต่ถ้าคลื่นสั่นช้าๆ ความถี่ต่ำมันก็จะกลายเป็นเสียงทุ้มต่ำนั่นเองครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ และน่าจะเป็นส่วนที่สนุกที่สุดแล้วด้วย เราจะไปดูปรากฏการณ์เสียงแบบเจ๋งๆ ที่มันเกิดจากคุณสมบัติทางฟิสิกส์ของเสียงที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี่แหละครับ คำถามนี้เนี่ยเป็นตัวเปิดที่ดีมากเลยครับ ที่จะนำเราไปสู่ปรากฏการณ์แรก ซึ่งมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับพฤติกรรมการสะท้อนของเสียงเลย ใช่เลยครับ มันก็คือเสียงสะท้อน หรือที่เราเรียกกันว่า Echo นั่นแหละ กระบวนการก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย คือเสียงของเราเนี่ยมันเดินทางออกไป ไปชนกับกำแพง หรืออะไรก็ตามที่อยู่ไกลๆ แล้วมันก็สะท้อนกลับมาเข้าหูเรา แต่ว่ามันกลับมาช้ากว่าเสียงต้นฉบับนิดนึง เราก็เลยได้ยินมันเป็นเสียงที่ 2 ตามมานั่นเองครับ อันนี้เป็นคำถามคลาสสิกเลยนะ ผมว่าทุกคนต้องเคยสังเกตแน่ๆ เวลาที่รถพยาบาลวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ย เสียงไซเรนมันจะแหลมๆ สูงๆ แต่พอรถวิ่งผ่านเราไปปุ๊บ เสียงมันจะทุ้มต่ำลงทันทีเลย เคยสงสัยไหมครับว่าปรากฏการณ์เนี้ยมันเรียกว่าอะไร คำตอบก็คือ ปรากฏการณ์ดอปเพลอร์นั่นเองครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ ก็คือ ตอนที่รถพยาบาลมันวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ย คลื่นเสียงข้างหน้ามันจะถูกอัดเข้าหากันทำให้ความถี่มันสูงขึ้น เราก็เลยได้ยินเป็นเสียงแหลม แต่พอรถวิ่งผ่านไปแล้ว คลื่นเสียงด้านหลังมันจะถูกยืดออกจากกัน ความถี่ก็เลยต่ำลงกลายเป็นเสียงทุ้ม สมองเราก็เลยตีความว่าระดับเสียงมันเปลี่ยนไปนั่นเองครับ เจ๋งดีนะ และปรากฏการณ์สุดท้ายครับ การสั่นพ้องหรือ resonance ตัวอย่างที่คนชอบพูดถึงกันบ่อยๆ เลยก็คือนักร้องโอเปร่าที่สามารถใช้เสียงของตัวเองเนี่ยทำให้แก้วไวน์แตกได้ นั่นแหละครับคือการสั่นพ้อง มันเกิดขึ้นเมื่อคลื่นเสียงมีความถี่ที่ไปตรงกับความถี่ธรรมชาติของแก้วพอดีเป๊ะ พลังงานมันก็จะถูกส่งเข้าไปในแก้วเรื่อยๆเรื่อยๆจนแก้วมันสั่นรุนแรงเกินกว่าจะรับไหว แล้วก็แตกในที่สุด หรืออีกตัวอย่างใกล้ตัวเวลาเล่นกีตาร์แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมโน้ตตัวนี้มันดังกว่าตัวอื่น นั่นก็เป็นผลมาจากการสั่นพ้องเหมือนกันครับ และทั้งหมดนั่นแหละครับ คือการเดินทางของเสียง จากแค่การสั่นสะเทือนเล็ก ๆ ที่เรามองไม่เห็นด้วยซ้ำมันกลายมาเป็นคลื่นพลังงานที่เดินทางผ่านโลกรอบตัวเรา แล้วก็สร้างเป็นทั้งดนตรีคำพูดและเสียงต่างๆ ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนครับ ทีนี้ครั้งต่อไปที่ได้ยินเสียงอะไรก็ตามรอบๆตัว ลองหยุดฟังดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วลองนึกถึงการเดินทางอันน่าทึ่งของมันดู แล้วลองถามตัวเองดูเล่นๆก็ได้ครับว่า เสียงเหล่านั้นเนี่ยมันกำลังบอกเล่าเรื่องราวอะไรให้เราฟังอยู่